สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนจ้าวันนี้ปูเป้จะไปเที่ยวอ่ะ แต่รถมันก็เปื้อนนิดนึง มันก็ไม่นิดหรอกค่ะฝุ่นเต็มเลย ใครใจดีมาช่วยหน่อยสิ ใครใจดีมาช่วยล้างรถหน่อย เนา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  ก็ว่าแอบมาถ่ายคลิปไกลๆแล้วนะ ได้ยินเสียงคนหัวเราะ <laughs> มีคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วย ไม่รู้จะอายดีไหม ลำบากเหลือเกินชีวิตเนี่ย เดี๋ยวก็ชวนมาเป็น FC ซะเลย มองไปก็เห็นแต่ตัววัวกับควาย ยังไม่มองเห็นคนหัวเราะเลยนะจ๊ะ เหนื่อยเนาะ หนาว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  หนาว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  หนาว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  เช็ดรถยังไงให้สนุกก็จัดไปเลยจ้า อุ้ยรถไปถอยเหยียบอะไรเนี่ยก็ไม่รู้สินะเต่าแนวแนวแนว เต่าแนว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  แนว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  แนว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  แนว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  แนวแนวเวลาจะล้างรถหรือจะทำงานนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อย่าไปซีเรียสกับชีวิตทำชีวิตให้มันมีความสุข จะได้มีรอยยิ้มทุกวี่ทุกวันนะจ๊ะ เช็ดข้างนอกแล้วก็ล้างข้างใน ติงติงติงอย่าไปซีเรียสกับชีวิต ติงติงติง ก่อนเดินทางต้องดูรถรา มันสะอาดไหม อยากใช้เขาดีนักก็ต้องรู้จักดู ลื่นจ้าขอประทานโทษจ้ะ แสดงว่ามีสองคนแน่เลยชวนกันหัวเราะ ทำงานเลยจ้ะ ล้างรถจะได้ไม่น่าเบื่อ ทั้งซ้ายทั้งขวา อันนั้นก็หาบตะกร้าไปไหนก็ไม่รู้ อาย